我愿化作望断天涯那一方青石。
เจ้าไม่ต้องนึกอะไรแล้ว
向左
เพราะพวกเรากำลังจะสร้าง
入泥沙，
ความทรงจำใหม่สำหรับเราสองคน
奈何桥畔不应梦破家。幸福落空留一指缝，
แม้กระทั่งต้นไม้นี่
梦不过就一次。
ก็ตัดแต่งขึ้นตามความทรงจำของเจ้า ไม่มีผิดเพี้ยน
到底你懂不懂我的懵懂，都因你的沉默。
แต่ทั้งหมดไม่ใช่เพื่อข้า
为何你还不懂？给我一
ส่วนข้า
相拥。
ก็ไม่ต่างกับกลีบดอกอิงฮวาที่โรยราอยู่บนพื้น ถูกเจ้าตัดแต่งให้เหมือนกับอดีต
痛都
แต่กลับไม่เคยเห็นเจ้าเป็นเช่นไร ในยามนั้น
爱不爱，我开始不懂。
เฉิงเฉิง
啦啦啦啦啦啦啦。
ข้าเหนื่อยแล้ว ไม่อยากรื้อฟื้นอีกแล้ว
ไม่รื้อฟื้นแล้ว ขอแค่เจ้าไม่คิด ข้าเองก็ไม่สน
昨夜心头牵挂，
เจ้าพูดอะไรนะ
ข้าบอกว่า
今朝眼底繁华。
ขอโทษ ข้าผิดเอง
总是金风照影，情更难拔。
ข้ารักท่าน เรื่องอื่นนั้นไม่สำคัญ
孤身独听
นึกไม่ออก
雨下，寒夜
ก็ไม่สำคัญเหรอ
里把酒灯下。
พวกนั้นไม่สำคัญหรอก เจ้าคือคนที่ข้าเลือก
一生夜风策马。
ต่อให้เกิดอะไรขึ้น ข้าก็ขออยู่ร่วมกับเจ้าตลอดไป
流水空山落下，
แล้วถ้าไม่เหมือนกับคนที่เจ้าคิดล่ะ
ต่อให้เริ่มใหม่อีกสักหมื่นหน
悠悠空灵失色，心甘
สำหรับข้านั้น เจ้าคือที่พึ่งพาของข้าเสมอ คือคนเดิมคนนั้นที่คอยปกป้องข้า
情深难免害怕，偏偏还故作豁达。
แม้ข้าไม่ใช่คนที่อยู่ในใจเจ้าคนนั้น
会
แต่ข้าก็รักเจ้าเหมือนกัน
想生生世世，在你的耳畔悄悄说情话。愿为
ข้าไม่กล้านึกถึงเรื่องเก่าๆก็เพราะว่า ตัวข้าในความทรงจำเจ้าดีปานนั้น ข้ากลัวหากข้าไม่ดีขนาดนั้น เจ้าก็คงคิดว่ารักข้าไปก็เท่านั้น
白发，且道是
รักของเจ้าไม่เคยมีแค่เท่านั้น แต่เป็นความคาดไม่ถึงความตื่นเต้นทุกครั้งไป แต่ละครั้งก็รักเจ้ามากขึ้นทุกที
花
เจ้าไม่ต้องนึกอะไรแล้ว
向左
เพราะพวกเรากำลังจะสร้าง
入泥沙，
ความทรงจำใหม่สำหรับเราสองคน
奈何桥畔不应梦破家，刻在心上是你的最美年华。
ให้จุมพิษนี้ เป็นการเริ่มต้นความทรงจำครั้งใหม่ของเราดีไหม
ครั้งเดียวไม่พอหรอกนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ข้าอยากสร้างความทรงจำใหม่ๆ ให้กับเฉิงเฉิงของข้าอีกเยอะแยะเลย
不，不忍将满地残花踏，相逢离散，君莫入泥沙。奈何桥畔不应梦破茶，刻在心上是你的最美年华。